อุปกรณ์เนี่ยแม่พูดตรงๆ
ทุ่มเทเลย
ทุ่มเทแล้วนี่แม่โรแลนด์
อ๋อเหรอ
ผลิตภัณฑ์ทำผมผลิตภัณฑ์ทำผม
โรแลนด์เลยนะแม่ของไม่ได้ธรรมดานะ
ค่ะ
เออ
ยังไงเนี่ย
ก็คือตอนนี้หนูเดินหนูไปต่างประเทศบ่อยมากเวลาเอาวงไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เดี๋ยวก็มีลอนดอนกับอเมริกา
อืม
และอันนี้พกไปเมืองนอกได้ป่ะ
ติดต่อเข้ามา ไม่ค่ะอันนี้เอาไว้ซ้อมแต่ถ้าเอาไปงานได้ใช่
ไม่โหลด
อืม
แต่เขาเป็นพ่อบุญทุ่มนะป้า
อ่ะอยู่แล้ว
นี่เพราะว่าล่าสุดเขาซื้อคีย์บอร์ดให้กับเด็กคนหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวให้เล่าเลย
ซื้อคีย์บอร์ดให้ผู้ชายมันคืออะไรเล่ามาสิ
ไม่ เพราะว่าตาบอดไงแม่
คือ <laughs> นางอะมาเหมือนมาแล้วก็มาเล่นก็บอกว่าอยากจะอยู่จริงจังเลยเรื่องมันเป็นอย่างนี้เลย
คีย์บอร์ดประจำตัวเราเลยป่ะ
คีย์บอร์ดประจำวงเลยก็คือนักดนตรีเก่าอ่ะเหมือนออกไปแยกย้ายกันไปทำงานแล้วก็รับคีย์บอร์ดคนใหม่เข้ามา
อ่า เออ
หนูก็โทรไปแบบ ลินนี่พี่เอ็มนะร่วมงานกันนะอะไรเงี้ยพี่ครับผมขอพูดอะไรสักอย่างหนึ่งหนูก็
อืม
อะไรหรอผมดีใจมากเลยที่แบบผมได้มาดีแบบดี้ใจพี่ผมไม่คิดว่าจะมีวงไหนรับผมแล้วนะครับอะไรเงี้ย
เสียงโอ
อ่า
ขอบคุณพี่ที่ให้โอกาสผม
ค่ะ
อ่า
โอเคงั้นมาหาพี่เลยลูกก็มีการซ้อมกัน
เออ
ทีนี้คีย์บอร์ดของนางมันเป็นตัวเก่าซึ่งมันก็ไม่มีเสียงอะไรไม่สามารถเปิด
อ๋อ เสียงเอฟเฟกต์ก็ไม่ work
ไม่มี อะไรเลยเราก็เลยแบบว่า2 วันมีงานแล้วก็ยังไม่ได้ยังไงดีอ่ะหนูก็หันไปหามือเบสแบบมึงสั่งคีย์บอร์ดให้กูตอนนี้เลยสไตล์เดียวกันเลยเราก็ชี้เหมือนกัน
อ่า
เราก็คือ
เราก็เลยแบบว่าแล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าอยู่สมุทรปราการหนูบอกต้องเอาตอนนี้เพราะคีย์บอร์ดคนนี้จะได้ซ้อม
เออ
สั่งมาเลยประมาณ 40,000 กว่าบาท
โอ
แกมาส่งจากสมุทรปราการนี่คือคีย์บอร์ดของเธอ
้
เออ
เล่นได้เลยแต่อย่างนั้นมันก็เป็นสมบัติเราอยู่แล้วอันนี้
เออ
อ่า
ก็เธอจะได้แบบชินมือออกงานจะได้มีหน้ามีตาแบบยี่ห้อโรแลเหมือนกัน
อ่า เออ โรแลน
อ่า
เสร็จโฮมเทไปออกงานกันล่าสุดปุ้งเปิ้งดีดอีกแต่ใช้ตัวเก่าอยู่ตัวใหม่มาซื้อมาตั้งเอา
ทุ่มเทให้เขา อ่า
โรแลน
ไว้เดี๋ยว
อ่า
เอามาตั้งโชว์
มาตั้งโชว์บอกว่าเขาเพื่อจะได้งานต่อไป
แต่เสียงนี่คือจริงๆมาจากตัวเก่า
อ่า
ใช่ก็โอเคงานแรกไม่เป็นไร
คนเรามันฉลาด
งานแรกไม่เป็นไร
อ่า
เมื่อคืนกวานโทรมาพี่เอ็มครับขอคุยอะไรด้วยหน่อยเราก็เมาอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
อืม
ว่าไงพูดมาเลยลูกผมว่าผมต้องออกผมว่าผมต้องออก
อ้าว
โดนไป 40,000
ตายแล้ว
เราไป40,000แล้วออก
ออก
และออกไปทำอะไร
ก็คือแฟนผมอยากมีอนาคตต้องไปสร้างอนาคตด้วยกันครับ
อืม
ไม่นางก็เลยนางก็โทรทักมาขอโทษนางไม่ได้กวนนางก็ทักมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแต่รุ่นพี่ที่หามาให้บอกว่า
และสรุปแล้วเขาอยู่กับเองกี่วัน
หนึ่งหนึ่ง
จบเข้าใจยัง
ไม่แต่ว่าคนที่หามาเขาก็แบบขอโทษหนูบอกว่าทำไมมึงถึงไม่รอให้มันจบงานช่วงนี้ไปก่อนเพราะมันต้องซ้อมกันทุกวันถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันเท่ากับหักเลยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีก็เด้งออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วต้นอย่าบอกนะว่าต้นนี้คือจ๊ะเป็นคนแบบว่าซื้อให้
หลอกหนูมันหลอกหนูไปมันหลอกหนูไปซื้อมา
จ๊ะนงอ่ะเป็นคน
มันเป็นไงนะ
ได้ไหนนะ
ซื้อมาต้นเท่าไหร่ต้นเนี้ย
โอ้ 50,000
50,000 รู้ไหมจริงๆก็หมื่นกว่าอี
ว้าย ไม่ถึงแม่ต้นนี้ 2,400
ใช่นี่ EM กูก็ไม่ใช่คนยุให้คนทะเลาะกันนะแต่อีจ๊ะน่าจะกินไป30,000กว่าต้น
แม่ไม่ใช่หนูเช็คต้นทุนมาแล้วต้นเนี้ย2,000 กว่าบาท
ก็ 2,000ไง
กระถางอันนี้นะแม่กระถางเนี้ยเป็นมันไม่ใช่เป็นปูนนะกระถางพลาสติกนะแม่หล่อมา200
เออ เออ
กว่าบาท
เขาอุทาเห็นไหมจ๊ะ
รวมๆมา2,600เหรอ
2,000อีจ๊ะเนี่ยมันไม่น่าทำกับมึงอย่างนี้เลย
ขายเท่าไหร่นะ
มึงฟังอีจะกล้องไหนกล้องนี้นี่เหรอ
50,000
ทุกกล้องเลย
อีจ๊ะมันไม่น่า
เดี๋ยวกูจะ พาแม่อ้วนกับป้าตือไปบ้านมึง
อีจ้าไม่น่าทำเอมแบบนี้ดูกินไปตั้งหลายมื้อไปอย่าเสียใจเข้าไปข้างในดีกว่า
เออ ไปอย่าเลยเอออย่าเสียใจ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ